มันเห็ดอีหยังกัน
เห็ด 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 เห็ดมา
เห็ดอีหยังมาคือได้ก้นเอาปานนั้นนะ
เห็ดอยู่ใต้ขี้ดิน
ใส่ ใส่
มา มา มา
ใส่จังได
มันอยู่ในนี่ละ เอาก้นกัน
โอ้ย ข่อยวางข่อยก่อน
ก้น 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 ก้น
โอ้
เออ ก้นหาคืออึ่งนี่ละ
ปาด
เนี่ยดอกเห็ดได้ ดอกเห็ด
ปาด ดอกเห็ดไหม
เออ ดอกเห็ด ดอกเห็ด
ปาด อันก้นเอาแม่มาคักมาแน่แท้ เห็ดก้น
ก้นไหม ดอกยังไงวะ ก้นเอาปันมันแก้วได้ไหม
คือมันแก้วนี่ละ
เออ
นั่นน่ะ นี่จะดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ อันนั้นไปก้นมาแต่ไสน่ะ
อันไปนะลงทงไว้พ่อ
พ่อหม่องใดก็ได้กินหม่องนั้นแล้วเนาะ
ค่ะ คนมันเฮ็ดจังเลยอยู่ไอ้ห่าแน่คือเก็บเอา เก็บเอาแท้
ก้นเอาคือมันน่ะ
โอ้ย เอาคือมันน่ะ มันอยู่เด้อ มันอยู่เด้อ
อุ้ย เสียงข่อยคือดวงน้อยแท้ซะนะ
อันนี้ทางดวงน้อยอ่ะ
เขาไปเอากระจกมาเปียง
ไปเอารถไถนามา
เอามีเห็นหยังตีไปเอา พอ พอด้วยแม่
อยากหัวใส่อ่ะ
เออ
เจ้าคือพ่อดีแท้ค่ะแน่ป้าพาก็ได้อีกแล้ว
สาวเป็นหนาไว้ตัวเนาะ สาวเป็นหนา เออ เฮ็ดเป็นหนาไว้
อันนี้หมวกผู้ใดวะ อันนี้หมวกผู้ใดอยากข่อยเอาก่อนเด้อ ระวัง อู้ย จะดอกงาม
ๆ อยู่ในหมวกกันนะ
เห็ดจะอยู่ในหมวก
เห็ดออกอยู่ในหมวก
โอ้ พากันเฮ็ดอีหยังหนอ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 
ก้น ก้นมันเป็นหนาคือเป็นนั่นน่ะ เออ
โอ้ย ข่อยก็ก้นอยู่
ก้น ก้น ก้น
เฮ็ดเดี๋ยวเขารอเขามาเซานะให้เขาว่า
ข่อยก้นโดนเนี่ย เขาไปเห็นจักดอก
เฮ็ดไปเรื่อยๆตัวเนาะ เฮ็ดไปเป็นหนาด้วยเนาะ
ไปเรื่อยๆ มันก็ เออ ยังดอก เนี่ยดอกนึงอ่ะ เนี่ยดอก
โอ้
มันก้นปุ๊บก็ได้อ่ะ ข่อยคือก้นแต่โดนพ้น ข่อยหาหม่องกันนะ เอาหม่องคักๆก่อน
เอา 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 เอา
เอาหม่องนี้ละคักๆเนี่ย
หาเห็ดเผาะมันก้นมันบ่เนี่ย
อันมาสิมาเบิ่งนะ บ่ทันได้ฮอดนาอยู่
มาพ้อเพิ่นก้นเห็ด
มาพ้อเพิ่นก้นเห็ดก็เลยมาก้นนำเพิ่น
เออ อย่าว่า อย่าว่าหาเห็ดก้นเห็ดว่าซั่น ก้นเห็ดไปปน
นี่นะติ
อันนี้ อันไผ่หนึ่งเห็ดเผาะ อันนี้เห็ดเผาะดง ไผ่หนึ่งเห็ดเผาะทุ่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
กลุ่มเดียวกันน่ะ
ต่อไปเฮ็ดไปเฮ็ดมาได้หลายดอก
บ่เบิ่งพ่อแกงกันต้นแม่เนาะ กดแม่พ่อแกงหน่อยเนาะ
ได้แกงแล้ว แกงน้อยๆ อย่าแกงไง
แกงน้อยๆเอา
เออ แกงน้อยๆ เอา
เปิดเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งห้อยซาวปันอิหยังวะ ห้อยซาว
ใครบอกแน่นะ พญาทองใบมาซั่น
ติ
ไปเถอะนะ
เปิดเบิ่ง ห้อยก้นโอ้ เมื่อเมียว่าอยากเข้าเด้ออ่ะ สวยยอดไปเนาะ ติ มันแตกบ่ได้ มันอยู่เลิกเนาะ
เออ มันอยู่เลิก เนี่ย ได้ดอกเดียวเนี่ย
อันนั้นนะ อันทงๆ กันแท้ข้างนะ หนทางป้าน้อม
โอ้
เนี่ย ไข่หนึ่งเห็นบ่เนี่ย ได้ไข่หนึ่ง
ผู้มันกับมันได้ไหม เอาก้นไหม ป้าพันธุ์ท่านได้จักดอกอยู่
บัว เอาก้นป้าพันธุ์เอาป้าก้น ข้างหนึ่งเห็ดเผาะทง ข้างหนึ่งเห็ดเผาะดงอย่างเงี้ย
โอ้ย ท่านได้จักดอกอยู่
อีดอกเนาะ อีดอก
อีดอก อีดอก
หน้าดอกนึงอ่ะ ค่ะ ค่อยๆ ก้นเบิ่งอ่ะ มันเป็นจังได
นั่นๆๆ
นี่ดอกนึงแม่นบ่ บ่แม่น โอ้ย ตั๋วข่อย
มัน เฮาไถหดแล้วมันปิ้น
มันอยู่เลิก
อยู่เลิก
โอ้ย ข่อยว่าข่อยสิมาทำทายญาติเพิ่นเนี่ยก็บ่ได้ เวลาข่อยย่างมาหาเพิ่น ว้าย มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
ผู้มันเหงานี่
ได้ดอกหนึ่ง
มันเหงานี่เน่าเบิดไปเด้
โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
ได้แล้วไหม
ได้แล้วดอกหนึ่ง
ไม่ตามมวนอยู่ คันบ่อีดอะเนาะ <laughs> สาวเห็ดปวกพี่น้อง เอ้ย
อุ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย เออ เริ่มมันแล้ว
เริ่มมันแล้วนะเจ้
โอ้ เริ่มมัน เริ่มมัน เห็น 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 เห็นแล้ว เห็ดก่อน เห็ดก่อน
เอาเงินเสียมันมาเดี๋ยวเนาะ
เขาบ่ทันได้เห็นดอกหรอก เห็ดมันบ่ทันได้ออก ก็ดอกน้อยๆ แล้ว เขาว่านะพญาสนา
นี่ดอกหนึงโค้งลงขึ้นแล้ว
โอ้
โฉบไปโค้งลงขึ้นแล้ว
โฉบไปพ่อเอง เอาบึดจำบึดจำบึด <laughs> เงี้ยที่อ่ะ
เอาเขามาวานเนี่ย บอกเจ้าของนะ เอาเขามาวาน
มาเด้อ พ่อใหญ่จุ้ยเอ้ย มาเอาเขามาวานนะเด้อ
ฮู้ว่าประตูข่อยมาก้นนาให้แล้วเนี่ย บ่ต้องจ้างรถไถเนี่ย
อิดก็เป็นเด้อสู
อิดเนี่ย บนมาซอเถี่ย จักหน่อยก็อยากเข้ากลับบ้านไปแกงเห็ดกินพอดี
แม่น
ได้
ออกดีว่าตรงผูกนะ
เขานา ไปเบิ่งหญ้าป่ะเนาะ มันก็เกินเหี่ย
ปีนี้ได้หญ้าที่ท่วมเขาอะ ถ้าเขาเกิดไม่ยากหรอก
เอาผู้เดียวนี่นะ ไม่ว่าทั้งนี้นะ เอามาข่อยเด้อ เจ้าอย่ามาข่อยเด้อ
เออ บ่มีอะ วันนี้แม่พี่น้องเอ้ย บ่มีเห็ด
เริ่ม เริ่มเมีย เริ่ม <laughs> มี เริ่มอยากเข้าแล้ว
เริ่มมีแล้ว เริ่มมีแล้ว
มาก้นเห็ด มาก้นเห็ดพี่น้อง โอ้ย มาหาเห็ดเผาะเลย มาก้นเอา ก้นเอาคือมันเนี่ย เริ่มอยากเข้าได้บ่เนี่ย
มาไกลแท้พี่น้อง ไปตกว่ะ
ปวดหัว
ตะกี้มีน้อยๆ เท่านั้นว่า
เตี้ย
เออ
เอาไปมา ปันเตรียมแปลงสิปลูกผักว่ะวันนี้ไหม
แล้วก็ฝนตกอีก
โอ้ย ทั้งนี้ห้อยเพิ่นจิ้มเห็ดของให้เพิ่นก้นที่ซื้อแน่
อันใดก็บ่มุมหม่องเก่าดอก ยายผาก็ได้
แสดงว่าหม่องหันออกดีเนาะ เห็นบ่
เออ มันออกเดือนเดียว มันออกเดือนเดียว
เออ ก้นถึงหมอง
เอาก้นเขียนสิยินเบิ่ง
ไม่ใช่เขียน
เขียนก้นเขียน
เออ
เมียเมีย
ผู้สาวว่าเมียเราพอก้น
สาวเดียวหน่อยอ่ะ
สาวรอบสองเอา
เออ
สาวเดียวหน่อย
แห้งๆ หลายตัวเตี้ย
สาวรอบสองแห้งหลายตัวเอาก้น
นี่ไง เสียมเจ้ามันตาเขาดีแท้เนาะพุ่นล่ะ
แซ่บพุ่นล่ะ
บวยบวยเลยว่ะ โอ้ย บอกพ่อใหญ่จุ้ยเอาเขามาบ้านเลย
บ่แล้ว บ่แล้ว ไปหาหุมใหม่บัดน่ะ
หาหุมใหม่
ไปขอไปหาหุมใหม่บัดเนี่ย
ไปหาหมอ เอาหม่องมันนั่น คอรอนเคเลนมันเตี้ย มันแตกเตี้ย
บ้านนี่ มาเห็นหน้าพวกเขานี่สามมื้อแล้ว